ครับ วันนี้ผมจะได้นำกล่าว ขออนุญาตแห่งดวงวิญญาณคุณพ่อเสาผู้ล่วงลับไป ว่าลูกหลานของคุณพ่อเสาได้มานั่งตรง ประรำพิธีตรงหน้าศพ ขณะนี้ ได้ตั้งจิตอุทิศตนอุทิศใจเพื่อขอคารวะ ซึ่งในการกระทำได้ล่วงเกินด้วยจิตด้วยวาจานะครับ บัดนี้จะได้เริ่มพิธี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมสาม วจีกรรมสี่ กายกรรมสาม มโนกรรม สี่ กรรมของลูกทั้งหลาย หลานทั้งหลาย ที่ได้สลังพังพาด ที่ได้สับประมาท ต่อคุณพ่อเสาโทศกก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ ขอได้โปรด ลูกหลานทั้งหลาย ขอดวงวิญญาณ ของคุณพ่อเสา จงไปสู่ดวงแก้ว ลูกหลานภาวนาแล้ว ขอไปสู่พระนิพพาน นิพพานัง ปาลมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุสาธุ เอา เอาดอกไม้ว่างใส่ถาดเอาดอกไม้ว่างใส่ถาดเอาตัวเป็นไว้ เออเอาตัวตายธูปเทียนดอกไม้เอาไปว่างใส่ถาดเออ เอาเอาใบเป็นไว้ลูกหลาใบตอกกล้วยเอาใบเป็นใส่ถุงไว้